Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพา แกมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า วันที่ สองร้อยสามสิบเก้า ถูกเจิมโดยพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน พระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสาม ข้อที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง พระธรรมสองพงศาวดารบทที่ ยี่สิบเก้า ข้อที่ หนึ่ง ถึงบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่ง พระธรรมสองโครินธ์บทที่ หนึ่ง ข้อที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบสอง คุณทราบหรือไม่ว่าตอนนี้คุณได้รับการเจิมจากพระเจ้าแล้ว การเจิมไม่ได้มีไว้สำหรับผู้นำฝ่ายวิญญาณ หรือเฉพาะนักเทศนาเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราทุกคน การเจิมนี้ทำให้คุณมีชัยเหนือความบาป การทดลอง และอำนาจชั่วร้าย เปิดทางให้คุณเข้าถึงพระเจ้าได้อย่างอิสระ ทั้งในการอธิษฐาน และการนมัสการ ทำให้คุณสามารถประกาศพระวจนะของพระเจ้าต่อผู้อื่นได้อย่างเกิดผล ทั้งหมดนี้เป็นไปได้ เพราะพระเจ้าได้ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์แก่คุณ พระวิญญาณไม่เพียงรับรองอนาคตของคุณเท่านั้น แต่ยังเป็นค่ามัดจำล่วงหน้าแห่งพระสัญญาด้วย ในสองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง บอกกับเราว่า ผู้ที่ทรงเจิมเรานั้นคือพระเจ้า และพระองค์ทรงประทับตราเรา และประทานพระวิญญาณไว้ในใจของเราเป็นมัดจำด้วย เหมือนกับการทำสัญญาซื้อบ้าน ที่จะมีการวางมัดจำไว้ล่วงหน้า เพื่อยืนยันว่าเจ้าของใหม่จะได้รับบ้านนั้นแน่นอน ในทำนองเดียวกันพระเจ้าก็ทรงประทับตราเราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นมัดจำเพื่อรับประกันว่าคุณจะได้รับมรดกนิรันดร์อย่างครบถ้วนในอนาคต ในพันธสัญญาเดิมมีคนเพียงสามกลุ่มที่ได้รับการเจิมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้แก่กษัตริย์ ปุโรหิต และผู้เผยพระวจนะ น่าอัศจรรย์ที่โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์เราผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ ได้รับการเจิมทั้งสามด้านนี้ ด้านที่หนึ่ง คุณมีการเจิมของกษัตริย์ เพื่อต่อสู้กับการทดลองและความชั่วร้าย ในพระธรรมสองพงศาวดารเราเห็นกษัตริย์เฮเซคียา ผู้เป็นกษัตริย์ที่ดี นำประชาชนให้รื้อฟื้นพระวิหาร ฉลองเทศกาลปัสกา และกำจัดรูปเคารพทั้งหมด พระองค์เชิญชวนประชาชนว่า อย่าทำบาปอย่างบรรพบุรุษของท่าน ที่หันหลังให้พระเจ้า จงมอบตัวท่านแด่พระยาเวห์ เช่นเดียวกัน คุณมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ช่วยให้ชนะการทดลอง คุณสามารถเรียกหาพระองค์เมื่อถูกทดลอง โดยรู้ว่าพระองค์จะเสด็จมาเคียงข้าง และประทานกำลัง ให้มีชัยชนะ ด้านที่สอง คุณมีการเจิมของปุโรหิต เพื่ออธิษฐานและนมัสการ ปุโรหิตในพันธสัญญาเดิมเป็นผู้ไกล่เกลี่ยระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์ พวกเขาถวายเครื่องบูชาและนำประชาชนในการนมัสการ พระเยซูทรงทำให้บทบาทนี้สมบูรณ์ โดยเป็นลูกแกะของพระเจ้าที่สิ้นพระชนเพื่อบาปของเรา และตอนนี้ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้าบอกเราว่า ท่านเป็นปุโรหิตหลวง คุณจึงมีพันธกิจของปุโรหิตในฐานะผู้ทูลขอเพื่อผู้อื่น ต่อพระพักตร์พระเจ้าผ่านคำอธิษฐานของคุณ ด้านที่สาม คุณมีการเจิมของผู้เผยพระวจนะ เพื่อประกาศข่าวดีเกี่ยวกับพระเยซู ผู้เผยพระวจนะในสมัยโบราณ ได้รับการเจิมให้กล่าวพระวจนะของพระเจ้า พระวิญญาณที่เจิมพระเยซูให้ประกาศข่าวดี ก็เจิมคุณด้วยเช่นกัน ทุกครั้งที่คุณบอกเพื่อนเกี่ยวกับพระเยซู เชิญพวกเขามาร่วมพันธกิจต่างๆ หรือพูดเพื่อหนุนใจผู้อื่น คุณก็กำลังแสดงออกถึงการทรงเรียกนี้ นอกจากนี้ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามก็ยังเตือนเราว่าการเจิมนี้มาจากพระบิดา ผู้ทรงรักเรา บิดาสงสารบุตรของตนฉันใด องค์พระผู้เป็นเจ้าก็สงสารผู้ที่ยำเกรงพระองค์ฉันนั้น ความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรายิ่งใหญ่กว่าความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูกมากนัก และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้เราสัมผัสความรักนี้ได้ การเจิมของพระวิญญาณยังรับประกันว่าพระสัญญาทั้งหมดของพระเจ้าเป็นของเรา ในสองโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบ บอกกับเราว่า พระสัญญาต่างๆของพระเจ้า ล้วนแต่เป็นจริงโดยพระเยซู พระสัญญาในพันธสัญญาเดิม ได้รับการยืนยันในพระคริสต์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำให้เรามั่นใจ ในพระสัญญาเหล่านั้น ลองใช้เวลาสักครู่ในวันนี้เพื่อใคร่ครวญดูว่าการที่พระเจ้าทรงเจิมคุณ ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนดังกษัตริย์ ปุโรหิต และผู้เผยพระวจนะ ในพันธสัญญาเดิม การเจิมที่แสนอัศจรรย์นี้มีความหมายมากมายเพียงใดสำหรับคุณ และคุณจะตอบสนองต่อการเจิมทั้งสามด้านอย่างไรบ้าง ในชีวิตประจำวันของคุณ มีด้านไหนที่คุณคิดว่าต้องการใช้ให้มากขึ้น ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าที่รัก เราขอบพระคุณสำหรับความรักอันน่าอัศจรรย์ และความเมตตาที่พระองค์ทรงมีต่อเรา ขอบพระคุณที่พระองค์ได้เจิมเราไว้ และทรงประทานพระวิญญาณของพระองค์ไว้ในจิตใจของเรา เพื่อให้เราได้สัมผัสกับความรักของพระองค์ ขอทรงช่วยเราให้ดำเนินชีวิต ต่อสู้กับความบาปอย่างเข้มแข็ง ขอทรงนำเราไม่ให้ตกสู่การทดลอง และโปรดช่วยกู้เรา ให้พ้นจากความชั่วร้าย ให้เราเป็นผู้วิงวอนเผื่อผู้อื่นอย่างสัตย์ซื่อยิ่งขึ้น ให้เรานำข่าวดีไปถึงคนยากไร้ ปลอบประโลมหัวใจที่แตกสลาย ประกาศอิสรภาพแก่ผู้ถูกจองจำ และนำน้ำมันแห่งความยินดีจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ไปมอบให้แก่ผู้ที่กำลังโศกเศร้าและสิ้นหวัง เราอธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วนได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกันกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ